ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้อยู่กับน้าจิวนะครับ วันนี้น้าจิวจะพามาดูคอนเทนต์ของเรื่องการแต่งกีบนะครับ อย่าลืมนะครับ ไก่งามเพราะขนคนงามเพราะแต่งนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับไป ครับสวัสดีครับวันนี้ที่เห็นเนี่ยวันนี้น้าจิวก็จะมาพูดเรื่องของการแต่งเล็บนะครับ ไก่งามเพราะขนคนงามเพราะแต่งนะครับ เล็บเท้างัวที่อยู่ข้างหน้าเนี่ยเห็นไหมที่น้าจิวชี้ลงไปเนี่ยมีการบิดงอนะครับ นี่คืองัววัย5 เดือนกว่านะครับ เล็บเท้าเริ่มบิดงอนะครับ ถ้าเราไม่รีบเก็บเล็บเนี่ย ข้อเท้าเขาก็จะมีโอกาสเสียแล้วก็มีผลกับการเดินนะครับ งัวที่ดีต้องรีบเก็บรีบทำนะครับ เพื่อ ให้ความงามเขาดูดีนะครับ เดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนวิธีกันเลยนะครับอันนี้เป็นแผงเหล็กสำหรับน้าจิวนะครับ ก็จะมีการรัดมัด ตามขั้นตอนนะครับเพราะว่าจริงๆแล้ววิธีการทำเล็บเท้ามีหน่วยงานรับจ้างหลายที่นะครับ ไม่ว่าจะสยามเวทเทคหรือว่าหลายที่นะครับก็จะมีวิธีการทำคนละรูปแบบของน้าจิวนี้เป็นสไตล์ขึ้นแพเหล็กนะครับเป็นแผงเหล็กนะครับแล้วก็ล็อกรัดนะครับมัด นี่ทำด้วยความชำนาญงานนะครับแล้วก็ได้นิสิตนักศึกษาจากม.กาฬสินธุ์นะครับแล้วก็ม.สกลนครนะครับเข้ามาร่วมช่วยนะครับในการทำงาน จริงๆแล้วแผงอย่างนี้เนี่ยน้าจิวก็จะทำงานกันอยู่ประมาณสัก3คนก็ได้นะครับ แต่พอดีดีครับเป็นการฝึกงานนะครับสำหรับน้องๆนะครับ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูเล็บนะครับที่ พอเรามัดเสร็จแล้ว ก็จะเห็นนะครับว่า มี ความยาวขึ้นมาไม่มีความเสมอทำให้เดิน ไม่เรียบนะครับอุปกรณ์ที่ใช้ก็คือ นี่เห็นไหมมีเกียงวัดนะครับวัดเพื่อจะดูความ เรียบของเขาว่าจะต้องแต่งและแก้ตรงไหนนะครับอันนี้เป็นความชำนาญงานล้วนๆนะครับแต่น้องๆหนูๆก็ฝึกกันได้นะครับ ถ้าจับงัวอยู่ได้ฝึกได้หมดนะครับ แต่แล้วแต่วิธีการจับงัวของใครของมันนะครับตอนนี้คือเล็บที่ทำเก็บเสร็จเรียบร้อยแล้วเห็นไหมข้างหนึ่งนะครับ ส่วนเล็บที่2กำลังเริ่มทำนะครับกำลังเริ่มแต่งให้มันเรียบนะครับโดยใช้เกียงไม้วัดนะครับ ต้องบอกก่อนว่าวิธีการทำงานเนี่ยต้องรีบทำนะครับเพราะว่าเดี๋ยวงัวจะท้องอืดนะครับอยู่นานมากไม่ได้นะครับ รีบทำเลยไม่ใช่ว่ากำลังเอาแผงขึ้นเสร็จปุ๊บไปทำธุระเข้าห้องน้ำห้องท่าออกมาปุ๊บงัวท้องอืดอาจเสียชีวิตได้ สีน้ำเงินที่พูดที่ทาลงไปพ่นลงไปนั่นคือยาฆ่าเชื้อนะครับก็เป็นสเปรย์ยาม่วงนะครับฆ่าเชื้อเพื่อไม่ให้ติดเชื้อโรคนะครับ ก็ต้องใช้ความ ชำนาญงานนะครับ หลังจากเสร็จครบ4เท้าเราก็จะเตรียมตัวเอางัวลงนะครับระหว่างนี้ถ้าเราจะให้ยาบำรุงหรือ ยาถ่ายพยาธิก็ได้นะครับ นี่ก็ออกมายืนหล่อแล้วนะครับข้อเท้าที่ดีนะครับยืนก็จะมีพลังนะครับ งัวก็จะไปต่อรับน้ำหนักได้นะครับ ก็ฝากติดตามคลิปถัดไปนะครับขอบคุณครับ
ติดตามคอนเทนต์ดีๆจากจิวเล็ก ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ ถ้าใช่ก็อย่าลืมกดแชร์ เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ